ไข่เน่าดูไหนไหนดูหน่อยลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไข่เน่า
มันน้องจะพลิกไปฝั่งนู้นก่อนไหม
เออ
เอาฝั่งนี้ก่อนแล้ว
นิดนึงลูกนิดนึงไข่เน่าเขาตรงตกใจอะนะคะ
ใช่
ทั้งพวงเลยเบอร์โอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้ ไข่เน่าลูก
อืม
โอ้ตายแล้วมันเริ่มนั่นแล้วอะนะคะมันมีกลิ่นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แผลเขาแตกแล้วนะ
โอ้แล้วแล้วแบบนี้เนี่ยจะ
ไม่แน่ใจว่า
แนวทางการรักษาคือไงอะคะ
ไม่แน่ใจว่าแกจะผ่าตัดไหมเนาะ
อ๋อแต่ว่าอย่างนั้นก็ต้องต้องอันดับแรกคือต้อง
ใช่แต่เป็น
ให้คีโมก่อนอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่แต่ว่าเป็นตัวผู้ด้วยเป็นตรงไข่ด้วยต้องดูอีกทีนึง
เออ แล้วตัดแล้วจะทำยังไง
นั่นแหละถ้าตัดก็อาจจะต้องดูอีกทีนึง
อ๋อ
หมอเมย์แกน่าจะพิจารณาเองอีกทีนึง
อ่าค่ะ แต่ว่าขั้นดับแรกในตอนนี้ก็คือต้อง ดูค่าเลือดของน้องก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ให้ให้ยาพวกฆ่าเชื้ออะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเขาน่าจะติดเชื้ออยู่แล้วเพราะว่าแผลเขาเปื่อยแล้วก็รักความรักษาความสะอาดแผลก่อนแล้วก็ให้อาการเขาคงที่ก่อนให้เขาพอกินได้อะไรได้ก่อนเรื่องการผ่าตัด
อ่าค่ะ อ่า ตอนนี้คือไม่กินใช่ไหมคะ
ใช่ตอนนี้ยังไม่กินใช่
แล้วแผลก็เริ่มมีกลิ่นแล้วบ่เนาะ
อืมใช่ก็
โอ้น้องลูก
หมอก็อาจจะให้น้ำเกลืออะไรแบบเนี้ยทดแทนไปก่อนช่วงที่เขาไม่กิน
อ่าค่ะโอ้ เยอะแบบเป็นเยอะเลยเนาะ
อืมใช่ใช่เป็นเยอะ
ส่วนเรื่องเลือดนี่ยังไม่รู้เลยนะคะว่าค่าเลือดจะเป็นแบบไหนเนาะ
อ่า ค่าเลือดใช่ไหม
ตรวจแล้ว
ตรวจตรวจแล้วใช่ไหม
ค่าเลือดเป็นยังไงบ้างไม่รู้นะ
พี่ฝนเอาเอา
เพราะว่า
พี่เอาให้มา
ได้พี่เอามาก็ได้หรือว่าในมือถือก็มีรู้สึก
ถ่ายลงดีกว่า
โอ้ไข่เน่าเอ้ยลูก โอ
มีพ้ยาธิเม็ดเลือดพยาธิหัวใจด้วย
พยาธิเม็ดเลือดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อเพราะว่านั่นส่วนใหญ่น้องหมาจรจะเป็นอย่างนี้อ่ะ
อ๋อเป็นพยาธิเม็ดเลือดแล้วก็เป็นพยาธิหนอนหัวใจ
พยาธิเม็ดเลือดพยาธิหนอนหัวใจพร้อมเลย
ใช่ใช่ ใช่ถ้าพยาธิหนอนหัวใจการผ่าตัดมันจะเสี่ยงมากเพราะว่า ยามันจะไปกดการหายใจแล้วยิ่งเขามีพยาธิอยู่ในหัวใจอะเขามีโอกาสช็อกได้ง่ายด้วย
อ๋อ อ๋อ อ๋อค่ะ
ใช่แต่ว่าอ่าแล้วก็ค่าการติดเชื้อขึ้นนิดนึง ปกติไม่ควรเกินสิบเจ็ดของเขาอยู่ที่สิบแปดก็ถือว่าไม่ใช่นิดนึงแต่ว่าเขามีในเรื่องของภาวะโลหิตจางนะครับ
อ๋อขึ้นมานิดหนึ่งใช่ไหมคะ เลือดจาง
ใช่เลือดจางโลหิตจาง
หนอนหัวใจ
ใช่พยาธิ
พยาธิเม็ดเลือด
ใช่พยาธิเม็ดเลือดพยาธิหนอนหัวใจ
เหมาหมดเลยนะเธอไข่เน่า
ใช่แต่ว่าค่าตับค่าไตยังดูโอเคอยู่นะครับยังไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม ค่ะ ก็คือต้องต้องจัดการเรื่องสามอย่างนี้ให้น้องดีขึ้นก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เรื่องค่าการติดเชื้อกับเรื่องของพยาธิเม็ดเลือดอะไรอย่างเงี้ยต้องดูก่อน
อ๋อค่ะ โอ้มันใหญ่เยอะอ่ะ
อืมใช่แต่ว่าเดี๋ยวไง
ในในไลน์มีไหม
อาจจะต้องดูมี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 
อื ม เออน่าเอ็นดูจังเลยลูกเอ้ย
อืม
ไข่เน่าหนูหนูจ้าลูก หนูไข่เน่าหน้าตาหนูก็หล่อนี่ลูกเสียดายจังเลยไข่ไม่ปกติ <laughs> หน้าตาน่ารักอ่ะนะลูกนะ โอ้ยขอให้การรักษาผ่านไปด้วยดีนะลูกนะ สงสารจังเลย